ไปชูชีเท่าไหร่
ฮะ
ไปชูชีนี่อยู่นี่
ใส่
เตะมาใหญ่อยู่ นี่เราเทให้
เฮ้ยเหรอ
ใส่ปลาลี่บ้างด้วย ใส่ปลาลี่บ้าง
เออไปเฮ้ยไปนี่
ปลาลิ้น
ฮะเอิดไปยัง
ปลาลิ้นกับปลาขาวดูดิ
โอ้
แม่ดูตัวนี้ดิ แม่ดูตัวนี้
ไปยังปะนิ่น
แม่ไข่มันเยอะมากเลยนะ
เออไปชะหนึ่ง หนึ่ง
ปลาเขาเลี้ยงติเนี่ย
ปลาบอล
ตัวโบ
ใหญ่นะ
แม่ดูตัวนี้ชูชี
เอาไปพอลี่เบิ่งเนี่ยพอลี่ว่าโอ้มีคนมาบาดมานอนให้พอลี่เบิ่งเนี่ย
อืม ปลามีตัวยังไงครับ
อืม
เฮ้ยลูกกันเลยหลายพักพอลี่เบิ่งโอ้บ้านเฮามีปลากินมา
อืมดูทอดไปอีก
อันนี้ไข่มันนะ
เออพี่นั้นไปอีกนะพี่แป้งไอ้แปะพี่ก่อนอีก แบ่งกันเยอะ ยังเหลือเยอะเลยนะ ดูปลาขาวดิ ไข่โคตรเยอะ
อืม
ถ่ายรูปให้แม่ให้แม่ทีดูดิ
อือหือ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
นี่ไข่เต็มท้องครับ
นี่โคตรเยอะนี่ดูนี่
เออไข่เต็มท้อง อันนี้ปลายังนี่
นั่นแหละปลาขาวอะไร
นี่นะ
เออ
ก็ไปได้ไล่เสือกัน
อ่ะบักนี่เขากระถอดเกตไง ด้วยจักแม่นหยัง
ไข่ยังมาหมดเลย
แม่นะมาเบิดเลยเลย ไม่มีแล้ว เหลือแตงกับมะเขือ วันอาทิตย์แม่ไปแม่ก็ไปรับหนูดิ หนูไปด้วย โอ้ยเฮียโคตรไข่ ดูเนี่ยยกขาให้เดียว